อุ้ย
มาวินกับ
ถุงละสามสิบห้าครับสามถุงร้อยครับ รวมได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอใจมาวิน family วันนี้นะคะพอใจอยู่ที่เหมืองหินถ้ำทองหลาง เอ่อจังหวัด พังงาค่ะ เป็นถือว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แต่ว่าจอดรถตรงนี้แล้วก็เดินไปทางนี้นะคะ
บริเวณนี้มีอะไร
เอ่อบริเวณนี้ก็จะมีร้านขายอาหารขายเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ
ขายเสื้อผ้าด้วยเหรอ
นี่ไง
นั่นไง ของฝากอะ
จอดรถตรงไหน
แล้วก็ ขายน้ำ
ริมถนนเลย
บอก
จอดรถริมถนน โอ๊ย ป๊าป๊า โอ้เขาไม่เหยียบรองเท้าพอใจแล้วก็ไม่เก็บให้อ่ะ นี่นะคะทางเข้าอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะไปสวิตกัน ไป รอด้วย อุ้ย
มาวินกับ มือไม่ถึง ไม่ถึง
อุ้ยน้ำแบบสีฟ้ามากเลยทุกคนตรงนั้นอ่ะ
ถึงไหมลูก มาวินครับ
ตรงนี้มีน้ำนี่ค่ะบิน
วินครับวินมองก่อนครับ
เป็นเหมืองหินเก่านะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลถ้ำทองหลาง อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา อยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ เหมืองหินเก่าที่นี่นะคะ ยังไม่ได้เปิดเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างชัดเจน ด้วยความที่ก่อนหน้าเหมืองหินถ้ำทองหลางเป็นสถานที่ส่วนบุคคล ตรงบริเวณทางเข้าเหมืองนั้น ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าเป็นที่ดินของรัฐหรือเอกชน จึงทำให้พื้นที่บางส่วนอาจยังไม่ได้มีความพร้อมมากนักค่ะ นักท่องเที่ยวท่านใดมาเที่ยว ต้องระมัดระวังเวลาไปยืนถ่ายรูปริมขอบบึง อาจทำให้ตกลงไปได้นะคะ น้ำที่นี่มีความลึกประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรเลยนะคะ บริเวณด้านนี้ก็จะมีต้นสน เป็นแนวสวยงามมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นอันซีนของที่นี่เลยนะคะ พอใจชอบที่นี่มากเลยค่ะ นี่ค่ะสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยที่บอก น้ำสีฟ้าเลยนะคะ น้ำสะอาดมาก
น้ำใส ใช่ไหม บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศวันนี้บรรยากาศดีค่ะ ลมเย็น ลมเย็น
ลมแรง
ลมแรงไม่มีแดด
แรงเลยวันนี้ไม่มีแดดเลย อาวินด้วยวินจะถ่ายด้วยป้า
นี่เป็นหน้าผานะครับ สูงมาก
ไม่มีแดดแล้วก็เป็นจุดเช็คอินของจังหวัดพังงาเลยค่ะ แล้ววันนี้เราไม่ได้มาที่เดียวนะทุกคน
เดี๋ยวเราไปที่ไหนต่อ
เดี๋ยวเราไปต่อที่ ที่ไหนอะ
จะพาไปตลาดลองแล
ตลาดล่องแพตลาดลองแลนะคะ
ลองแล
อ่ะเดี๋ยว
ลองแล
วิน
หนึ่งสองสามทำไมไม่ติดวะ
น้ำสวยปะ
น้ำใสมาก ใจทางขึ้น
ทางขึ้นลำบากยากเย็นเขียนเป็นการตัวด้วย
โอ้ยไม่ต้องหรอก
โอ้โห อุตส่าห์รออ่ะ เป็นขยะไม่มีนะคะ
เดี๋ยวไปซื้อมะนาว
เราจะไปซื้ออะไรดีอ่ะข้างนอก หิว
ไปตลาด
เครื่องแกงก็มีนะคะ รวยได้มั้งค่ะ ก่อนได้เลยค่ะ มีกะปิ ขนมจากร้อนๆเลยนะคะ เครื่องแกงกะปิก็มีนะคะ เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงของซุปเปอร์ชิคภูเก็ตเลยค่ะ อันนี้นะคะ ดูก่อนได้ อันนี้แกงส้ม
ครับ นี่ครับ ลูกชก
ครับ นั่นนะกู นั่นครับลูกลูกสัตว์มัน
อ๋อลูกชกลูก
ครับ
นี่ครับ เอาใจอะไรเปล่าเอาจ่ายตังค่าลูกชกหน่อย
อันนี้ที่เป็น
ขอดูก่อนเอา
นี่จ่าย
นี่ที่เป็นเม็ดในมันครับเนี่ย
อะไรดี เอาอะไรดี
อืมลูกชก
ครับ ห้าสิบบาทลูก
นี่ครับเอาตังค์ให้ครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยมีน้ำอะไรไหมอ่ะ
มีมีครับน้ำลำไย
น้ำลำไยน้ำส้ม
สวรส
นี่
ส้มเค
อยากกินน้ำลำไยอ่ะ
สั่ง
โอเค
เอาเอาน้ำลำไยหนึ่งแก้วค่ะ
กินเลย
ได้ครับ
ถึงแล้วค่ะ ตลาดลองแล ไหนอะ
มาอีกสถานที่หนึ่งนะคะ หลาดลองแลบางนุ อยู่ที่อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ขับรถมาจากเหมืองหินเมื่อกี้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ พอใจได้ข้อมูลมานะคะ ว่าตลาดที่นี่มีของขายที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นแหล่งรวมสินค้าชุมชน อาหารพื้นเมือง สินค้าทางการเกษตร ขนมพื้นบ้าน ที่นี่นะคะ เปิดทุกวันอาทิตย์ เวลา แปดโมงเช้า ถึง สี่โมงเย็นค่ะ
ใช่ค่ะพ่อ ปลาอะไรอะคะ ปลามงค่ะ ปลาดอกไม้จ้ะ ยี่ใส่ใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงเหรอ
ดูบรรยากาศคนเยอะมากเลยค่ะ ตรงบริเวณที่จอดรถ มีเจ้าหน้าที่ให้ความสะดวกอยู่นะคะ ไปชมบรรยากาศในตลาดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ขนาดเช็ค วี ไอ พี ตั้งร้อยห้าสิบคนเลย
นั่นนะ
มีนักข่าว กินเยอะแยะแล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษ ทานแล้วก็มี
โอ้ โหงาดำ
ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละสามสิบห้าครับสามถุงร้อยครับ รวมได้นะครับ
วินกินแต่งาดำ
งาดำอย่างเดียว
ของวิน แม่ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาที่บ้านมี
สามสิบห้า
อันนี้ชิมได้เหรอคะ
ชิมได้เลยครับ
เอาปะ
เออ
ให้เด็กก่อนแล้ว
ได้ครับบนเขียนว่าได้นะครับพี่
นะครับ ขอบคุณครับ ครับ
นิดหน่อย
เดี๋ยวแม่เอาแม่เอาอ่า นี่อะไร งาดำที่หนูชอบไงหนูกัดเลยกรอบๆชอบค่ะ อยากกินแต่งาดำ
มาของ
ถ่ายติดวินด้วย
ข้าว
ข้าว
มา
แล้วแม่ก็อยู่นั่น
นี่นะคะเมื่อกี้นะคะเราได้ ข้าวไล่มานะคะ แล้วก็เอ่อข้าวเหนียวห่อใบพอนะคะ เป็นเต้าหู้เดี๋ยวที่ละอย่าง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  อ่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็น ข้าวเหนียวหมูฝอยนะคะห่อใบตอง แล้วก็มะม่วงนะคะ นี่เป็น อันนี้เป็นขนมบ้าบิ่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำ อันนี้เขาใส่กระบอกไม้ไผ่มาให้นะคะ โอเค
เอาลื้อมาใหม่อันเนี้ยเอาใส่ถุงด้วย
โอเค ไปอีกที่ไหนไหม เราปิดที่อ่ะสำหรับวันนี้นะคะพอใจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าน้องพอใจจะทำอะไรนะคะ รอติดตามชมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวนี้ไปทิ้งเลย ฟ้ากุญแจรถ
ไอศครีมถั่วสไลด์
สวัสดีค่ะเอา
อ๋อ ต้อง
มันเป็น
เชิญครับ
สั่งยังไงอะคะ
ยังไงครับ มันเป็นยังไง
อ่าเป็นชิ้นครับชิ้นละสี่สิบบาท
ชิ้นละสี่สิบบาท
ใช่ ถ้าเป็นข้าวโพดนี่เจ็ดสิบครับ
ก็เป็นแบบนี้ เจ็ดสิบ เอาเป็น
สี่ชิ้นนี้ครับ อันนี้ original เป็นแบบนี้
เอาชิ้นหนึ่ง
ได้ครับ
ชิ้นหนึ่งค่ะปลา
อยู่ข้างในนู่นเนาะอ๋อ
เชิญนั่งก่อนได้
เนี่ย
ไหนไหนครับ
นี่เป็นช่องไหนล่ะคะ
พอใจมาวิน family ครับ
Family
พอใจมาวิน
Family ค่ะ
เอ้ยเหมือนเคยเห็นนะ พอใจมาวิน
ตัวนะ
เฮ้ยคุ้นคุ้น
นี่ดูพี่เขาสไลด์ถั่ว
เดี๋ยวกระเด็นใส่
แม่
ไม่มาหนังนี่หนังให้เต็มตูดนี่มา ไม่ได้เข้าได้หนัง
เฮ้ย เขาใจดีน่ารักจังเลย
ไม่เดี๋ยวเข้าได้หนัง
นะ
สั่งนู่นหรือร้อนเลยใช่ไหมครับ หรือร้อนใช่ไหม
เราต้องปิดไอ้นั่นเราต้องปิดผ้า
อ่าเดี๋ยวปิดแล้ว
เป็นไอติมกะทิเหรอคะ
ค่ะอัน
กะทิครับเจทานได้ครับ
เจทานได้ไม่มีไขมันทราน
อ่าพอใจรับค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พอใจลองชิม ระวัง นี่
อร่อยไหม
ว้าย
อุ้ยอุ้ยตก
เอาอีกชิ้นเหรอ
กัด เอาเอาแป้งออกเลยค่ะแล้วก็กัด
เห็นไหม
เยี่ยมเยี่ยม
ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ